บวก B วะ A L T บวก B
ไม่อัดแล้ว อัดแล้ว
อ่ะแล้ว
อ่ะ
อืมโอเคสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมผีกับเด็กออทิสติกเทียมนะครับไปกันเลย
กับ เย่เย่เย่
เนี่ยแม่ง
ต้องแอบ
เหมือนจริงๆด้วยเหมือนเด็กออทิสติกเทียมไอ้มันต่างกันยังไงอะสีแดงกับสีฟ้า
เย่ มันต่างกัน
เออต่างกันยังไงวะเธออ๋อเรื่องราวกับไร้ขีดจำกัดจะเอาแบบเรื่องราวก่อนไหม
อ๋อ เอานี้ก่อนนี่เรา เอ้ยหรือว่า
ไหนมึงอะ
เนี่ย เข้ามาซีเข้ามาซี
เอาแล้วเห็นเขาปะล่ะ และฉันคือวิญญาณ ที่ทุกข์ทรมานเฮ้ยอย่าเข้ามาดิไล่ออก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 เลย
เฮ้ย โอ้ด่า
อยากอยู่กันสองคนใช่ไหมก่อนเราจะมาเดทกันที่บ้านร้าง
มันปรับ อ๋ออยู่ตรงนี้
รอรอเพื่อนเราไปกัน
เนี่ยไป
เราจะไปเดทกันปะไปเดทกันเถอะ
ออกดีกว่า ไปโลกคนเดียว
พูดดีๆพูดให้มันดีๆเถอะ
พูดให้มันดีเลย
เองดูเขาซะก่อนเขากินแซ่บจังเลย
ไปดูดวงจันทร์ดิ อันนั้นคือดวงจันทร์ใช่ไหม
ไหนอ่ะ
อ้าว ไม่ทัน
ไหนอะอุ้ยน่ากลัวมาก เมื่อกี้เห็นหน้าก่อนน่ากลัวมาก
เอโนเอโนมาลี
อันนี้เขาเหมือนแบบเราทำงานพาร์ทไทม์เป็นโรงอาหาร
มัน
คือนี้
เคยเห็นใน TikTok นะเนี่ยอันเนี้ย
ใช่เหรอ
อืม
ไม่เคยเห็นเลย เคย เจอผีก็แอบแอบกรี๊ดหน่อยนะมันจะได้ดูมีอะไร ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเกมนี้ไม่น่ากลัวหรอกเกมเหลี่ยม ตกใจแบบก็ได้
อุ้ย อุ้ยโอ้โหตัวเบียร์โอ้โห
นี่อะไรอ่ะงูเหรอ
เบียร์ไม่มีหน้า ไม่มีหน้า
ชิคก้อน อ๋ออ๋อเริ่มเกมแล้ว
โอ้โห
อ้าวตัวนี้ตัวอะไรอ่ะอ๋อแมว
อุ้ย
อุ้ยทำไมกร หล่อจังเลย ฉันชอบกรในร่างนี้นะไหนดูซิขอดูเคหน่อย
ไม่เห็นหน้าด้วยเหรอโอ้ยมีป้ายบัตรด้วย
หันมานี่ นี่
โอ้ดูหน้าดิ
เว้ยกรเล็กมากเลยอ่ะกรไม่มีเคเหรออ๋อผู้ชายอะไรเล็กจังเลย
หน้า โอ้โห
เขาเป็นใครเขาเป็นผู้ชายผู้หญิงอ่ะ
มันไม่มีหน้า ของมันไม่มีหน้า มีหน้าไหมเนี่ยเห็นไหม
ไม่เห็นไม่เป็นหุ่น
เป็นถุง
อุ้ยนี่ไงเราทำงานเป็น อ่านไม่ออกอากรอ่านสิ
อะไรอ่ะ เออเออไปเดี๋ยว
โง่นี่เดี๋ยวกูอ่านให้ดู
เออ
มันอ่านว่าชาวเยาวามาไป
ใช่ อะไรไม่ใช่ ไหนมาม่า
เอาอ่านแล้วอ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไร
ไหนไหนมาม่า
ชาวามา
วอ
อะไรมาม่าเนี่ยมึง
อะไรชาวอมา
ก็แหละ
ชาวอมา
โอ้ยสำเนียงต่างกันนิดนึง
เช้า
ร้านปิดแล้วเหรอเฮ้ยเรามาสมัครเป็นพนักงานไม่ใช่เหรอร้านปิดได้ไง
ต้องไปข้างหลัง เห็นปะ
นี่เปิดดิอุ้ยอุ้ย
Welcome to your night shift at Shawarma
เปิดตู้เปิดตู้
เดี๋ยวเขาแปลให้
Kiosk.
ยินดี ต้อนรับสู่บาคาร่าอ้าว
Let's start with the basics.
ไม่ใช่
Step one. Turn on the
Step
คัน
grill.
turn on the grill
Customers just love their shawarma
มันบอกให้
โอ้ยพูดไป
hot.
เปิดเปิดร้าน
อะไรแปลไม่ออกหรอก
มันบอกให้เปิดร้านก่อน
แปลให้เปล่า ใช่มึงแปลไม่ออกรู้
มันบอกให้เปิดร้านจริง
ไหนเอาเปิดซีเปิดเป็นปะ
มันเปิดยังไงก่อนเปิดอ๋อนี่ไง
งงงงอุ้ยมีกล้องวงจรปิด
เปิดไงวะ
อุ้ยเธอออกจากกล้องวงจรปิดไม่ได้โดนอ๋อโดนกินออกไม่ใช่
ไม่เปิดมันต้องเปิดข้างนอกเหรอ
ไหนกล้องเปิดแล้วยัง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาอยู่ข้างในให้ไปอยู่ข้างนอก อุ้ยกล้องไฟปิด อ๋ออีสัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
เออก็เหี้ยแล้วมึงปิดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย กูแค้น
Great! Now open the window. Let everyone know you're ready.
อ๋อเขาบอก ให้
เขาบอกให้อะไร
ย่างเนื้อก่อนแล้วก็บอกว่าเปิดหน้าต่างก่อนอ่านไม่ออกจริงนี่หว่า
ก็มันเปิดยังไงล่ะ เปิดไม่
Before
ให้เขาสอนว่าน้องเ
เป็น
serving, be sure to read the safety
ขาสอนว่า น้องให้เขาสอนบอก
ก็ตอนแรกเอ้าตอนแรกก็เปิดแหละคืออะไรอ่ะ
rules. They're super friendly, just like we are.
เดี๋ยวเขาแปลให้เดี๋ยวเขาแปลให้ อย่าลืมอ่านกฎข้อความปลอดภัยด้วยนะ อืม
อยู่ไหน อยู่นี่อ่ะอันนี้ไง
วันนี้ครับอีโง่
อะไรมันอยู่นี้
อยู่นี่อ๋อไม่ใช่เหรออันนั้นเหรอ
มันบอกให้ถ้าเจอสิ่งถ้าเจอสิ่งแปลกๆอ่ะบอกให้ปิด
อ๋อนี่เหรอ ขอโทษขอโทษ ดูนี่เจอแล้วเนี่ย เนี่ย เจอแล้วเนี่ย
เอ้ยก็เจอเหมือนกันนะ เจอเหมือนกัน
เอาออกจากร้านกันเถอะ
ไม่ออกออกไงก่อน ออกออก ออกไม่ได้
อุ้ยอะไร
อืม
เสียงอะไร แป๊บนึงเขาอ่านให้ ปิดหน้าต่างถ้าหากคุณไม่ต้องการให้บริการลูกค้าเสิร์ฟลูกค้าปกติปิดหน้าต่างให้พวกที่เขามีความผิดปกติอย่า
ก็นั่นแหละ เอางี้
กูอ่านภาษาที่อะไรเนี่ย
แปลไทยแปลไทยใช่ไหม แปล แปลไทยใช่ไหม
อย่า อยากคำนี้อย่าให้บริการลูกค้าที่ผิดปกติการให้บริการบริการแก่พวกเขาเป็นความผิดพลาดแต่ละอุ้ยมาแล้วอุ้ยเธอ
เฮ้ย
อะคนนี้ดูผิดปกติไหม
One shawarma.
เอาปกติปกติ
ไม่ชอบคนแก่เออผิดปกติไหม
And don't make it too greasy.
อย่าอย่าปิด
อีแก่กับเงือกแล้วมาซื้อ แฮมเบอร์เกอร์
My doctor already nags me enough.
ตลก กูปิดร้านกูไม่รับ
ทำทำดิทำทำทำ แฮมเบอร์เกอร์หรือ อะไรไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์
That will be one hundred thirty.
เคบับ
โอเคแบบเหรอ
เดี๋ยวหั่นเนื้อก่อน
เริ่มต้นด้วยเลส
เดี๋ยวหั่นเนื้อก่อน
เขาเขาบอกว่าเขาอยากได้อะไรนะ
เอาเขาบอกนะอยากได้เลยอะ
ทำตามขั้นตอนดิไม่รู้ว่าไม่ได้อ่าน
แล้วก็ตัดเนื้อ อ๋อนี่ตัดเนื้อ
อุ้ยเดี๋ยวอ่านกฎก่อนเองเสิร์ฟลูกค้าไป ถ้าลูกค้ายิ้ม
หายแล้วไม่ได้ใส่เนื้อให้ลูกค้า ลูกค้าไม่เอา
โอ้ลูกเขาจ่ายมาร้อยห้าสิบแล้วเนี่ย
ลูกค้าไม่เอาเนื้อ
ขออร่อยอร่อยนะจะกิน ยินดีต้อนรับสู่การเปลี่ยนกลางคืนงดสงบและ
อืม
ปฏิบัติตามกฎถ้าลูกค้ารอยยิ้มมา
Here you go. M P H.
มอบโซดาให้เขา
Still warm at least.
กล่องที่เปียกและเคลื่อนที่คุณต้องปิดผนึกไว้ใต้เคาน์เตอร์ทุกวันศุกร์
เย่ ไปเสร็จแล้ว
รอบสองนาทีสองเหรอ รถไม่มี รถที่ไม่มีคนขับจะมาถึงนั่นคือการตรวจสอบออกผ่านประตูหลังทันทีอ๋อถ้าเราเจอรถไม่มีแบบคนขับอะให้ออกจากประตูหลังเลยนะถ้ามองไปที่บูธซาวา
อืม
คือเฮียอะไรวะ
เอ้ยมาแล้ว
Oh, shawarma, now.
อุ้ยคนนี้ดู หล่อจังเลยอะขออมควยได้ไหมคะ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยกอนพูดอะไรอะ
Don't screw it up.
อัดคลิป อยู่
Anything else?
ผมพูดอะไรอ่ะ
<laughs> กอนพูดอะไรอ่ะ
มันจะลงได้ไง อ่ะ
That's enough.
<laughs> ถ้ามองไปที่
ลงไม่ได้นะ
I'm starving.
บูธมาสเตอร์ระหว่างการทดสอบ
The soda is fifty total.
หากเนื้อบนไม้ขูด เต้นและคางมันเต้นและคางยังไงวะ ปิดเตาแล้วออกไปอย่าฟังเสียงในเนื้อสัตว์ถ้าเขาต้องการให้คุณอยู่ที่นั่น
มันให้กูมันมันให้ทำอะไรเนี่ย
เองเขาอ่านกฎจนเหนื่อยแล้วอะแป๊บนึงนะ
อ๋อ
ถ้าผู้ชายถ้าผู้ชายที่ไม่มีหน้าเข้ามาสั่งเสิร์ฟเขาห้ามมองตรงไปที่ใบหน้าของเขาลูกค้าบางคนไม่สามารถให้บริการได้เลยปิดหน้าต่างทันที ในกรณีที่เกิดความผิดปกติหรือไม่รู้จักทำตามสถานการณ์ตอบสนองภัยคุกคามที่
เอ้ยมัน เอ้ยให้ลูกบริการลูกค้าก่อน
แล้ว
เอ้ยเผื่อปิดประตู
Congratulations.
แล้วมึงปิดทางทำไมล่ะ
You've finally been accepted for the night shift at the roadside shawarma stand.
อะไร
The shift usually goes by quietly, but sometimes
มึงมึงบริการ ลูกค้าอย่างเงี้ยก่อน
เอ้ยทำอาหารไงอ่ะ
<laughs> บริการอย่างเงี้ย
เอ้ย
โอ้ย จะทำให้ลูกค้ากัน
อ่ะทำ ทำ
โอ้โห
เร็วรีบตาก
ต้องต้องให้แม่สีบ้านแม่สีเมืองเขาทำเหรอเนี่ย
โอ้โห
กูพูดเลย
โอ้โห
มีแกงเขียวหวานด้วยเหรอ
ไหนแกงเขียวหวานนะ
วะ
ไหนอะ
รอนานไหมพี่อุ้ยเออมันหล่อมากเลยอ่ะจาก
แหกแหกตาดูดีๆไหน ไหนความหล่อ
หล่อกับมืออ่ะ
ดูผม
Here you go.
ไปครับผมค่ะ
โอ้โห เกิน เกินไป
Finally.
โจเกวอซื้อ
Lana and starve out here.
อาชิเตรุโยนะคะ
At least you didn't mess it up.
อย่างน้อยคุณ บ๊ายบายจ้าแล้วดูท่าเดินมาดิ เป็นไรเป็นไร
แล้วทำไงต่อ
อะไร
ไม่ให้ลูกค้าเรียกลูกค้า
รอรอลูกค้า รอลูกค้า
ปิดประตูก่อนแม่ง
ดู อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเขามาแล้วมาแล้ว คนนี้ก็หล่ออ่ะ เดี๋ยวเขาออกไปอบ
Hello again, one shawarma, please.
ชอบ
Weren't you here before?
เฮ้ยเฮ้ยเขาปิดประตูละบ๊าย
Before,
บาย
yes, before. Take the worm.
บ๊ายบาย
เขาบอกรสชาติอบเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูกลัว
Like
<laughs>
มึงบริการลูกค้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเขาไม่ขายเดี๋ยวเขาไม่ซื้อบ้านเราแล้วเราเจ๊ง แล้วเขาจะเอาไปซื้อคอมไอแฮปได้ไงล่ะถ้าเองไม่ทำงานอย่างเงี้ย
โอ้โห แล้วมันเริ่มยังไงอ่ะ
เขาบอกว่าเขา เธอนี่อ่ะดูดูมึงมาเข้าทำงานได้ไงมึงไม่รู้วิธีทำเนี่ยเอาหยิบแป้งแล้วก็มาวาง
ตอนแรกมันไม่ให้เริ่มเมื่อกี้
เนี่ย
อ้าวเป็นคนหยิบนะเดี๋ยวเป็นคนวางไปไปหยิบไปหยิบไปหยิบ
อ่ะกดทำกดทำ
ไปหยิบ
มันได้เหรอวะ
ได้อ่ะดู
อ่ะ
ไปหยิบหยิบ
เอ้ยจริงเหรอ
<laughs> จริง
เฮ้ยเฮ้ยสามทีเนี่ยอุ้ยหมดแล้วเอง
อ่ะสวย
อ่ะไป
Here you go.
เฮ้ย
Warm again.
วอมาแก
thank you นะคะบ๊าย บายนะสุดหล่อของผม
Just as before.
Before?
You already made this one.
คืออะไรวะ คุณทำไปแล้วหนึ่งชิ้น
I never finished it.
ฉันยังไม่ได้จบเฮ้ยเองปิดร้านดิ ไม่อยากคุยนานเธอเธอเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เห็นไหมวะ
ไหนอ่ะ
โอ้ยมาสองคน โอ้ยชิบหายแล้วปิดเลยปิดเลย
ทำไมอะทำไมอ่ะ
มันคอหักมา
ไม่เหรอไม่เชื่อไหนดูสิ
One shawarma, please.
โอ้ย
Yes, one shawarma.
เขาเป็นแฝดหรือเปล่า
Alright, that
อุ้ย
เออดูดิดูดิเห็นไหม
ทำไมก่อนทำไมอ่ะ
One hundred fifty. For both of us.
ไม่อ่านกดอ่านกดก่อนดิ
เอา เออมึงอ่านดิเขาอ่าน
You close the window.
ของเองเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษอ่ะ
Everybody is still inside.
อ่านให้ไหม
บอกให้ปิดอ่าปิดเสร็จแล้วมันก็ รอ
He never left.
บอกอย่าเสือ
We never leave.
อะไรไม่รู้
ถ้าลูกค้ารอยิ้มให้มอบโซดาแต่มันยิ้มป่ะตะกี้ยิ้มไหมเอาเปิดอีกรอบหนึง
เฮ้ยหายแล้วสวยสวยสวย
เอ้า
คือต้องรอมันปิดประตูอะ
เองลองเปิดไปดูหลังร้านดิเองลองเปิดไปดูหลังร้านดิ ดูหลังร้านดิ
โอ้ยเชี่ยน่ากลัวจัดเลยตอนเปิดตัว
ออกไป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 เองออกไปดูให้หน่อย
เฮ้ย
<laughs>
ปิดเลย มันล็อกไม่ได้เนี่ยเนี่ย อ่ะรอคนมา โอ้แล้วเวียไม่หั่นนะเวียไม่หั่น
แล้วเขาไปไหนวะ หันอะไรอ่ะมันหันยังไงหันไม่เป็น วิ่งมาแล้ว เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
One shawarma.
สวัสดีคุณลุง
หัวนะ
อาหารขออาหารชิ้นหนึ่ง
Haven't eaten all day.
ไป
ไม่ได้รับมาแล้วไม่ได้กินมาทั้งวัน ละ
Alright, that will be one hundred fifty.
โอเค ร้อยห้าสิบบาท
โอเค
ยิ้มปะลูกค้ายิ้มปะไม่ยิ้มเนาะ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเขาหยิบให้อ่ะ
ไปหยิบไปหยิบ
เองใส่เองใส่อ่ะ เองเสียงเขาแปลกๆอ่ะ เขาลงเสียงต่ำไม่ได้อะ
เอ้ย เหมือนได้ยินเสียงตดอ่ะเมื่อกี้
อ๋อเหรอเขาเผลอตดน่ะเขาเผลอตด
ลูกลูกค้าตด
อ๋อเหรอลูกค้าตดเหรอ
โอ้เหม็นว่าอะไรทำไมข้างในเหม็น
เฮ้ยลูกค้าปกติปะเนี่ยมันตดอ่ะ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเดินอย่าเดิน เอ้ย
อะไร
อย่าเอามือมาปัดอ่ะโอ้โห
Here you go.
นี่คือของคุณนะ
ฉันรู้ว่าสมัยสมัย
ฉันรู้ว่าคุณใส่อาหารของฉันเอ้ยอะไร อะไรอ่ะ
สมัย อ่านดิ
You're lucky I'm hungry.
แปลไทย
ชี้ไปนู่นแล้วไม่เป็นไร
Man,
ไม่เป็นไรแล้ว
what's that smell?
เฮ้ยวิ่งไปไว
ดูเดินดิ
เขาไปไหนอ่ะ
แล้วดูเดินดิ
โอ้โห
เอาไม่มีไม่มี เองไม่เห็นช็อตเด็ดอ่ะ เด็ดกว่าไอ้นั่นก็เขานี่แหละ
ไม่เด็ดเลย
เองจะลงเดินตามมันไปไหม ซื้อไปอะ
เอามันไปไหนแล้วอ่ะ
มันไปแล้วเดี๋ยวรอคนใหม่เลยมาอุ้ยขนาดดึกขนาดนี้ยังมีคนซื้อเยอะเนาะเราน่าจะรวยกันละเองถ้าเราจบคืนนี้เราไปซื้อคอมไอแฮปกันเถอะ
เอ้ย เอ้ย
อุ้ยคนเดิมปะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
เอาอะไรคะ
Hi, one shawarma, please.
เขาบอกเขาเอาอาหารชิ้นเดียวเอาก่อนไปเอาสิ
That's one hundred fifty.
ได้เลยค่ะ
เรามาจ่ายตังค์ก่อน
Great, thanks. It already smells amazing.
โนโตมมากเลยอะกรณ์อย่ามองอย่ามองอย่ามองโนโตมทำงานไป
อ่ะ เฮ้ยใครเคาะใครเคาะ
ก่อน เสียงอะไรวะ ก่อนก่อน เสียงอะไรก่อน ก่อนเสียงอะไรวะก่อน
เอ้ย เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ ไม่ทำอาหารไปอย่าไปดู
เอ้ย
ก่อน ปิดไฟทำไม ปิดไฟทำไม
ไม่ได้ปิดไฟ
เร็วทำอาหารไป ทำแหม ถ้าดูคลิปแล้วมันผิด
ไม่ได้ปิดไฟ
เมื่อกี้เสียงอะไรได้ยินเสียงใช่ปะ
มันเสียงเคาะอะเสียงเคาะไหนไม่รู้
ใช่เหรอเขาได้ยินเสียงช่วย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 
เริ่ม ดูใน TikTok มันจะแบบโผล่มาตรงกระจกอะ <laughs> ขอ
ใช่เหรอ
spoil
เออเอาเอาสิไปได้ละเขาไม่ชอบผู้ชายเอ้ยเขาไม่ชอบผู้หญิง
Here's your order.
อ๋อคืออยากดูโนโตมใช่ปะก็เลยไม่เล่นไป
Perfect. This
เข้าใจนี่เออ
อะไร
evening.
เข้าผิดตลอดก่อน ไปดูโนโตมผู้หญิงทำไมวิตอนไปกันเถอะ
เฮ้ยมีรถมา
ใช่เหรอ
เฮ้ยจะเปิดประตูสิเดี๋ยวนะ เสียงอะไรอะ
เฮ้ยเขาได้ยินเสียงแมวขู่อ๋อเสียงแมวกันขอดิเอเอเคแป๊บนึง
ไปไหนอะ
อยู่ครับเดินเฉยๆไหนลูกค้าไม่มาหรอแปลกใครขับรถมา วันนี้ไงกดเดินมาไกลจังวะน่ะ
เมื่อไหร่อ่ะจะเมื่อไหร่ผีจะมา
ไหนปะ คนจะ คนจะ รีบเหรอ เราทำงาน
สรุปเดินมาโดนรถชน
อย่าพูดเดี๋ยวเวลา
เอาดูนะ
อุ๊ยเองแมวกัดเหรอ ผิดเหรอ จะทำอาหารไปนะ
ตุ้ม อ๋อไม่โดน ไม่เห็นมันยิ้มเลยอะ
Make it fast, no grill, no
ไม่ยินไม่ยิน
โอเคเหรอ
onions.
ทำให้เร็วไม่มีเตาปิ้งย่างไม่มี หัวอบ
Sure, one hundred fifty.
ทำไปก่อนทำไป
อ่ะ
ของอร่อยอร่อยเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ได้ยินเสียงไหม
อะไร ไม่ได้ยิน
ไม่ โอ้โห
ก้อนหูฟาด ก้อน
เฮ้ยเร็ว
จ่ามาเล่น
เร็วใส่ใส่ชีสใส่ชีส
เดี๋ยว ไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้นแหละ
มันได้ยินเสียงจริง
เขาบอกเขาไม่ใส่หัวของใช่หรอ
ได้ยินเสียงจริง เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้อะ
เสร็จยังอ่ะ
Good, keep it up.
เสียงมัน jump scare อะ
เราใกล้เลยละ
เสียงมัน jump scare น่าจะ
ตอนนี้เรามีเก้าร้อยดอลลาร์แล้วอ่ะ
รอบหน้าผีน่าจะมา
เอ้ย
ดูทรงอะ
เดี๋ยวเขาดูกล้องวงจรปิดให้
ไม่ใช่ดูได้เหรอ
อุ้ยมันเห็นแล้วด้วยอ่ะ
เออว่ะ
มีกล้องสองตัวให้กูดูทำพี่ ให้กูดูอะไร
อ๋อ ดูหลังบ้านกับหน้าบ้านไง
เห็นเขาไหมกล้อง
เมื่อไหร่อะ เมื่อไหร่ผีจะมา
ไปเองเราออกไปข้างนอกกัน
ยายายาอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
กลัวกลัวเหรอกลัวเหรอครับ
อ่ะดูนะ มันมีตัวอะไรอยู่ข้างนอกอะเห็นปะ
ใช่เหรอ
เบียร์เบียร์ เห็นเปิดกล้องไหม
ไหน เองอย่าเองอย่าพูดเป็นไร ลูกค้ามาแล้ว
โอ้โห ทรง
คุณนี้คุณหมีมาก
ทรงเห็นต่ำ ทรง
Don't grill it, I want off.
คุณหมี มากค่ะขอเลยขอออกไปบริการนอกโรงเรียนเลยปะ
Alright, one hundred fifty.
ไปเลยไปเลย
บริการ คุณหมีมากโอ้ยจอนเฮ้ย กลัวจริงนะจะปิดอีกนะทีหลังอ่ะกลัวจริง อุ้ ย
Seriously, you just closed it in my face? I've been starving all day.
เนี่ยไอ้กรณ์มันบอกว่าจริงเหรอคุณปิดประตูใส่ฉันเลยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย ดูดิ ดู
ไม่ไม่ค่ะ กรณ์ตะเกียมันพูดว่าจริงจังปะเนี่ยมึงปิดประตูใส่กันเลยเหรอกูสายหิวอ่ะ
ไม่เห็นไหม เห็นไหม
เห็นดิก็เธอไปปิดประตูใส่มันน่ะ
อะไร
ไปปิดประตูใส่มันทำไม มาเอาใหม่เอาใหม่ ชิบหายแล้วไง แล้วลูกค้าหนีไปเลย เอาไงอ่ะ
มันต้องปิดไม่รู้อันนี้
อุ้ยคนใหม่มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงนะเฮ้ย
One shawarma, please.
ทำไมคนนี้ดูแปลก
โหเชี่ยน่ากลัวจังอะ
Late dinner?
ๆเดี๋ยวเขาดูไอ้ตัวนี้ให้เองทำอาหารต่อ ไป
For me, yes, my kids already ate, but I skipped.
โอ้ โห
Can't cook after today.
อย่ามายิ้มได้ไหมถ้าเธอไม่ได้จริงใจ
เนี่ยตอนตอนไปนี้มัน
ทำเสร็จแล้วเหรอ
ยังยัง
เธอไม่ทำให้มันล่ะ
ทำอยู่ทำอยู่ทำอยู่
เดี๋ยวเขาดูกล้องใจ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร อุ้ยเกมนี้มันชิลนะเธอ
ไปหั่นหมูไปหั่นหมู
หั่นอยู่ เนี่ยหั่นหั่นขาเองอยู่
โอ้ย
ตอนเสียงอะไรบอกเขาที่เขาหั่นหมูอยู่เสียงอะไร
โอ้ย มันกรีดมันกรีด
เราปิดไล่มันอีกแล้ว
มันไปแล้วมันกรีด เมื่อกี้ เสียงกรีด
อุ้ยเองอ๋อเราต้องเราต้องทำงานให้ครบถึงหกโมงไม่ก็ตีห้านี่แหละ
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วมันยืนแล้วมันยืน ใช่ไหมมันยืน
อ๋อหากเนื้อขูดเริ่มเต้นระฆังปิดเตาออกไปอย่าฟังเสียงเนื้อสัตว์ปิดเตาปิดเตา ปิดเตาปิดเตา ปิดเตายัง
ปิดแล้ว
อุ้ย
One shawarma, haven't eaten since lunch.
แล้วไง ต่อ
อุ้ยมันยืนแล้วอะเอง
Alright, that will be one hundred fifty.
เองมันยืนแล้วมันยืนแล้ว
ทำต่อทำต่อ
ทำต่อเองทำต่อ เองเอาไงกับไอ้เชี่ยนี่กูไม่กล้าคุยกับมันแล้วเนี่ย
ปิดปิดเตาไว้ปิดเตาไว้
ก็ปิดแล้วเองเองทำได้อยู่วะทำได้ใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะเปิดใหม่อีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยอย่าอย่าเปิด
ไปลองดูก่อนหายไปแล้วหายไปแล้ว
เอ้ยเอ้ย
เนี่ย
โอ้โห
Finally, smells good.
โอ้โห เย้ย
เอาจบแล้วเหรอ
ไม่น่าเปิด ไม่ใครเปิดปิดอ่ะใครเปิดปิด จะเปิดทำไม
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย สนุกอยู่นะ
ไม่ตายเลย เรือ return นะ
ไม่ได้ครับ จะต่อ
เอ้า ทำไมอ่ะ
อยากอาบน้ำอ่ะ
เหม็นเลย ไปไปอาบน้ำไหม
เออเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวยิ้มได้ไหมเป็นไงคลิปกี่นาทีอะ
ปิดก่อนมันปิด